สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่บนเขาน้ำหนาวเด้อพี่น้องเด้อเอาวิวการเดินทางมาฝากนะคะอือฟ้ามืดครึ้ม แต่ว่ายังไม่ตก อุณหภูมิตอนนี้ยี่สิบสี่ เดี๋ยวมันสิลดลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าใดก็ลดลงส่ำนั้นอ้อยง่วงนอน ก็ดีอยู่ดอกบ่มีแดด แต่ว่าอากาศหนาวเด้พี่น้อง ทางอีสานตกคักกาฬสินธุ์ตกคักบ้านจุมจังเมื่อคืนนี้ มืดฟ้ามัวดินมาจนน้ำท่วมพี่น้องเกือบไหลเข้าเรือนบ่แม่นสองสามชั่วโมงพู้นบ่มีแต่ฝนเน้นๆ มีแต่เน้นๆน้ำๆเลยนะคะ มื้อเช้าตกมาอีก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังเดินทางกลับเพชรบูรณ์นะคะ
เอ้า
บ้าน
เฮากับผู้ใด
บ้านหลังที่สองนะคะ โอ้ บักถั่วอ้าย
ผัวหยัง
อืม บ้านหลังที่สอง หลังที่หนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ <laughs> หลังที่สองอยู่เพชรบูรณ์บ่รู้เพิ่นจะให้อยู่นำบ่ดอกเด้อ <laughs>
เว้าเองแล้วก็ใส่ร้ายเขาเองติ อิหยัง
อุ๊ยพี่น้อง ช่วงนี้หนาวๆคือมีของขายดีแท้บักหุ่งสุกกับหมากอิหยังเกาะ
สุกก็ได้ขายแล้วติ
อืม
บ้านข้อยโลนถิ่มบุบบับบุบ๊บับเท่านั้นในป่าบ่
โอ ย บัดบ้านข้อยหาสิตำก็ยากข้อยละเมื่อย อีหลีเดะเนาะอยู่หินโงนเขาเจ้าบ่ค่อยกิน สุกถิ้มก็มี
อืม
ไปบ้านไปงานบ้านลุงสิมีตำบักหุ่งให้กินบ่ล่ะ ก็สิมีอยู่ดอก เขาเจ้าฮิตตำบักหุ่งฮึ
โอ้ มีป่าบักหุ่งเฮือน บ่ได้ตำ ตำกินเองก็เป็นหยัง
ที่ที่เราเคยจอดนะคะ ตรงนี้ทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้ โอ้คันแม่นจอดก็สิได้คลิปจะคลิปอยู่งามอยู่ เราไปแวะจอดตรงนี้กันดีไหม เธอแวะกินข้าวก่อนไหม
ข้าวกับมีอย่างไรยาย
น้องเอียงเลยนี่ อาหารตามสั่งก็ได้ตัว
ข้าวเหนียวมีอยู่
ฮึ
ซื้อแนวกินมากับข้าวเหนียวก็ได้
ซื้อหยังแถว
เอาอย่างมาตามสั่งเนี่ย
ปิ้งหยังปิ้งหยังก็บ่มี
ตามได้ก็บ่บ่ได้ตามสั่งหรอก สั่งอันหนึ่งไปซะหนึ่งพุ่นแหล้ว
มันบ่มีตามสั่งตามสร้อยแหม โอ้ อั่น
ตามหัดเขาสั่งเขาว่าได้เด้อเนี่ย สั่งรสชาติก็บ่ได้ สั่งบ่เอาเปรี้ยวก็เอาเปรี้ยว สั่งบ่ใส่ถั่วงอกก็ใส่มาให้ โอ
จักตามสั่งแม่มแนวใด
้ ตามสั่งซะได้
<laughs> ไม่ตามสั่ง
ตามใจแม่ค้าหลายกว่าล่ะ
คือเพราะว่าอาหารไม่ตามสั่งเนาะ ไม่ได้ตามสั่งลูกค้าตามใจแม่ค้าบาง สั่งอันนึงก็เฮ็ดอันนึงมาให้ สั่งบ่ส้มก็ได้ส้ม สั่งบ่ถั่วงอกก็ได้ถั่วงอก
ตำบักหุ่งอะน่ะสั่งบ่เอาเปรี้ยวเด้อว่าติเอาเปรี้ยวมาคือเก่า
จนกินบ่ได้บ่
โอ้เงิดหลาย ตามใจปากแม่ค้าเด้
ฉัน หลายไปหลายไปหมู่บ้านเขาเจ้าก็เป็นตาอยู่อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามัน มันเป็นจั่งใดมันเป็นหมู่บ้านแบบ อยู่แบบ อยู่ริมถนนเกาะริมถนนไปเรื่อยๆแหม มันมันบ่สิบ่มีหมู่บ้านใหญ่เข้าไปแบบทางในจั่งซี้
มีอยู่ข้างในก็มีอยู่หากบ่รู้จักชื่อนะยาย
แม่นบ่
โอ้บ้านข้อยเป็นโนนขึ้นบ่
พู้นที่หลังคาอยู่เทิงเขาพู้นติบ่แม่นเถียงนาติ
เขามัน เออ บ่แล้ว เถียงนามีภูเขาภูเขายังมีนาซะเดะ
เถียงเขานั่นแหล้ว บ้านบนภูเขา อากาศเขาเจ้าจะเย็นกว่าเราเด้อพี่น้องเด้อ หน้าร้อนก็เย็น ถึงว่าสิร้อนก็เย็นกว่าเราก็ดีกว่าเราเนาะ อันนี้เป็นรีสอร์ทอยู่บ่มีคนมาพักอยู่บ่ เป็นอิหยังแล้วหม้องนี้ ไม่เคยได้แวะ ยาวไปยาวไปยาวไป ดอกเหลืองๆก็เต็มข้างทางอยู่พี่น้องงามเนาะ บ่รู้ว่าดอกอิหยังแต่ว่ามันก็จะบ่ทนแล้งทนฝน
ดอกทองตัวน่ะ
ดอกทองเหลืองอร่าม
เออเบิ่งแนวเบิ่งดอกทอง
ดอกเหลืองอร่าม อยากฮอดบ้านแล้วล่ะอยากนอน ห่มผ้า อากาศมันเป็นตานอนห่มผ้าแหม บ่ได้พักจักมื้อจักวันพี่น้องเอ้ย อยากพักผ่อนอยู่
พักปานใดก็บ่ได้พักไป
อือ
พักปานใดก็ว่าบ่ได้พักไปเด้
บ่ได้พัก
เออ
อยากนอนแบบ เบิดมื้อเบิดวันลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เสื้อให้นอนแท้ๆก็นอนบ่ได้คือเก่า ติดแล้วเด้ ติดละ
วิวงามงามพี่น้อง ตามสั่งร้านนี้ขายดี มีอากาศ เริ่มเป็นหมอกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ